รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
One, two, three, four.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการ kids D รายการเด็กดีและก็เด็กเก่งค่ะวันนี้นะคะดิฉันพร้อมทีมงานจะพาคุณผู้ชมค่ะไปทำความรู้จักกับเยาวชนต้นแบบของเราท่านหนึ่งนะคะน้องคนนี้ค่ะอยู่ชั้นป หก เท่านั้นนะคะแต่มีความสนใจด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยจนทำให้น้องคนนี้ได้รับรางวัลมามากมายหลากหลายรางวัลเลยน้องคนนี้จะเป็นใครเราไปทำความรู้จักกับน้องคนนี้กันค่ะ คุณผู้ชมคะในรายการ kids D ของเราวันนี้นะคะเก็บใจของคุณผู้ชมเอาไว้ให้ดีๆเลยนะคะเพราะคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะหลงรักเด็กคนนี้เหมือนดิฉันได้เลยนะคะและด้านข้างของดิฉันค่ะเด็กดีเด็กเก่งเด็กต้นแบบของเรานะคะนั่นก็คือเด็กหญิงธัญชนกบุญมีหรือว่าน้องบัวตองค่ะสวัสดีค่ะน้องบัวตองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องบัวตองแนะนำตัวให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รู้จักหนูหน่อยเรียนอยู่ที่ไหนอายุเท่าไหร่ตอนนี้อยู่ปออะไรแล้วลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญญาชนกบุญมี ชื่อเล่นชื่อน้องบัวตอง กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลวชิระค่ะ
ค่ะปัจจุบันป
ป หก ค่ะ
ป หก อายุเท่าไหร่คะ
สิบเอ็ด ค่ะ
สิบเอ็ดขวบค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ป้าพร้อมทีมงานมาหาน้องบัวตองที่โรงเรียนวันนี้เพราะป้าทราบมาว่าน้องบัวตองเนี่ยมีความสนใจด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยแล้วก็มีรางวัลมากมายหลากหลายเลยวันนี้ก็เลยจะมาพูดคุยเนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ทำความรู้จักกับน้องบัวตองกันนะคะก่อนอื่นเลยน้องบัวตองพูดถึงรางวัลที่น้องบัวตองได้รับมาก่อนเลยนะคะว่ามีรางวัลอะไรบ้างอยู่ด้านข้างค่ะลูก
มีรางวัลที่ห้างแฮปปี้ค่ะ เป็นรางวัลประกวดหนูน้อยนพมาศ
อ่าฮะ
แล้วก็รางวัลที่วัดท่าหลวงค่ะประกวดหนูน้อยนพมาศเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะแต่รางวัลมีความยากง่ายขนาดไหนกว่าจะได้รับแต่ละรางวัลมาคะลูกขาแล้วก็รางวัลไหนเป็นรางวัลที่หนูภูมิใจที่สุด
รางวัลที่หนูภูมิใจที่สุดคือรางวัลที่ได้ที่หนูได้ที่หนึ่งมาค่ะ ที่แฮปปี้เพราะว่าทำให้หนูรู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วมันยากไหมลูกกว่าจะได้รับรางวัลนางนพมาศมาเนี่ย
อ่าค่อนข้างยากค่ะหนูคือหนูต้องฝึกซ้อมตลอดต้องร้องเพลงฉ่อย
อืม
ฝึกร้องเพลงฉ่อยตลอด
อือฮึ
แล้วก็ฝึกรำอยู่ตลอดค่ะ
ค่ะ หนูน้อยนพมาศคุณผู้ชมค่ะ ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะ ต้องเก่งด้วย แล้วก็ต้องมีความสามารถพิเศษ
แล้วก็ต้องขยันด้วยค่ะ
ต้องขยัน อา เล่าให้ป้าฟังหน่อย ย้อนบรรยากาศไปเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ ที่น้องบัวตองเนี่ยตัดสินใจบอกคุณแม่ว่าคุณแม่น้องบัวตองจะขึ้นเวทีนี้ประกวดนางนพมาศ เตรียมตัวยังไงบ้างคะ เล่าคุณผู้ชมฟังหน่อย
คือต้องแบบว่าเตรียมตัวฉ่อย เตรียมตัวรำต้องรำให้สวย แล้วก็ต้องฝึกเดินค่ะ
อือฮึ ค่ะ ฝึกบุคลิกภาพด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฝึกเรื่องมารยาทการไหว้การเดินค่ะ
อะฮะ แล้วน้องบัวตองเนี่ยรู้ตัวเองว่าตัวเองเนี่ยชอบการประกวด ชอบการเป็นนางนพมาศ ชอบศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่คะลูก
ตั้งแต่หนูประกวดครั้งแรกเลยค่ะที่บ้านดงโฮจิมินห์ค่ะ
ค่ะ
คือแม่ส่งหนูไปประกวดหนูรู้สึกว่าหนูชอบ
ตอนนั้นกี่ขวบ
ตอนนั้นประมาณเจ็ดแปดขวบประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โฮ คืออนุบาลคุณผู้ชม ปไม่เกินปหนึ่งปสองประมาณนั้น
ประมาณนั้นค่ะไม่ก็ปสี่ประมาณนั้นที่เขาส่งหนูไปประกวดหนูรู้สึกว่าหนูชอบ
นะคะ อือฮึ
หนูก็อยากไปประกวดอีกหนูจะพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ
อะฮะ เหมือนกับมันมี challenge นะคะ ให้เราเนี่ยได้ทำตลอด ปีนี้มีมาตรฐานแบบนี้ เราประกวดแล้วเป็นแบบนี้ ปีหน้าเราก็จะยกระดับมาตรฐานตัวเองไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม นะคะ แล้วก็น้องบัวตองเนี่ยจะพูดถึงเพลงฉ่อยอะไรแบบนี้ คือเป็นความสามารถพิเศษของน้องบัวตอง บัวตองมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างลูก นอกจากการร้องเพลงฉ่อย
ถ่ายภาพค่ะ แล้วก็เป็นพิธีกรค่ะ แล้วก็รำค่ะ
ป้าจะตกงานไหมลูก
<chuckles>
<laughs> ป้าจะตกงานไหมเนี่ยนะคะ แล้วก็มีรำไทยด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะ อ่ะ มีร้องเพลงฉ่อย มีรำไทย มีงานพิธีกรนะคะ แหม พูดว่าร้องเพลงฉ่อยคุณผู้ชม บัวตอง ป้าอยากฟังรำ อ่า การร้องฉ่อยของหนูหน่อย โชว์หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะเชิญเลยลูกโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อย
เอิงเอิงเอยชาเอิงเอยสวัสดีจ้าสวัสดีน้องบัวตองคนดีขอกราบไหว้ธัญชนกก็ว่าบุญมีอยู่ปหกปีนี้หนูจริงใจ อนุบาลวชิระชื่อโรงเรียนฝึกอ่านเขียนเหมือนเพียนไป ขอบคุณทุกๆท่านที่มีส่วนให้งานสำเร็จยิ่งใหญ่หนึ่งในงานวันนี้ขอบคุณพระศรีรัตนตรัยขออวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเนรมิตสถาพรชัยอายุมั่นก็ว่าขวัญยืนจะหลับจะตื่นก็ขอให้แจ่มใสคุณพระคุ้มครองรักษาเดินทางไปมาก็ขอให้ปลอดภัยให้ทุกท่านจงสุขสันต์สุขีสุขสวัสดีและมีชัยให้ทุกท่านทั้งหล่อทั้งสวยขอให้ถูกหวยกันว่ายกใหญ่เป็นร่มโพแก้วของลูกหลานขอให้สุขสำราญตลอดไปเวลามีน้อยนิดฝากบัวตองไว้ในอ้อมใจเอชาเอชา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 น้อยแม่
โอ้โห ปรบมือคุณผู้ชมค่ะ รออะไรอยู่คะ ปรบมือดังๆให้น้องบัวตองหน่อยนะคะ นี่เป็นความสามารถด้านการร้องเพลงฉ่อยนะคะ เท่านั้นยังไม่พอ สิ่งที่ดิฉันอยากจะบอกต่อมากๆนั่นคือความสามารถของน้องบัวตองในด้านของการเป็นพิธีกรคุณผู้ชมคะอ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมอยากรู้นะคะว่าแหมฝีไม้ลายมือของการเป็นพิธีกรของน้องบัวตองจะเป็นอย่างไร ดิฉันมีมาให้ชมนิดนึง เดี๋ยวเราตัดภาพไปชมบรรยากาศกันค่ะ
พิจิตรเป็นจังหวัดเล็กๆ ที่ทุกคนจะมองว่าเป็นได้แค่ทางผ่าน แต่จะรู้ไหมว่าพิจิตรบ้านฉันมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ โดยเฉพาะท่องเที่ยวเชิงเกษตร ยิ่งช่วงโควิดแบบนี้ การเที่ยวแบบไม่ต้องไปปะปนกับใคร happy กว่าเยอะ จะพาผู้ใหญ่ในครอบครัวไปไหว้พระ หรือจะไปเสพธรรมชาติกับเพื่อนก็สบายใจ มาใช้ชีวิตแบบ slow life ไปด้วยกันหลีกหนี
อ่ะเป็นยังไงล่ะคะ เห็นฝีไม้ลายมือน้องบัวตองในการเป็นพิธีกรดิฉันกลัวเลยว่าในอนาคตอาจจะตกงาน แต่ก็อุ่นใจนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าในอนาคตนะคะ มีเด็กและเยาวชนเนี่ยมาทำงานแทนเราแน่นอนเลยนะคะ น้องบัวตอง ป้าขอถามหน่อยลูกว่าพอน้องบัวตองเนี่ยมาสนใจด้านศิลปวัฒนธรรมนะคะ ได้มีรางวัลได้นู่นได้นี่ขึ้นมาเนี่ย มันให้ประโยชน์อะไรกับตัวบัวตองบ้าง
วัฒนธรรมไทยค่ะทำให้เรามีมารยาทมันเกี่ยวกับเรื่องมารยาทด้วยค่ะ
อืม เออ
มารยาทของไทยแล้วก็ทำให้เราเนี่ย
กล้าแสดงออกด้วย
กล้า ทำให้เราเนี่ยกล้าแสดงออกด้วยค่ะ
อืมนะคะ ความสามารถของน้องบัวตองยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีอีกหนึ่งด้านที่น้องบัวตองเนี่ยต้องมาโชว์ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นกันนะคะ นั่นก็คือการรำไทยค่ะ เดี๋ยวขอให้น้องบัวตองนะคะ ไปเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าฝีไม้ลายมือของน้องบัวตองในการรำไทยจะเป็นยังไงบ้าง
โรงเรียนอนุบาลวชิระนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรครับ เราก่อตั้งมา สามสิบ กว่าปีแล้วครับ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็ก และก็สร้างความรู้ให้กับเด็กในจังหวัดของเรานะครับ ด้วยความเชื่อที่ว่าเด็กทุกคนมีความเป็นอัจฉริยะ เพียงแต่ว่าเขาจะเป็นอัจฉริยะในด้านไหนนะครับเมื่อได้รับการพัฒนาที่ถูกต้องเขาก็จะสามารถพัฒนาตนเองไปถึงขีดสุดที่เขาต้องการได้นะครับสำหรับโรงเรียนของเรานอกจากเราจะสอนการเรียนในด้านวิชาการแล้ว เรายังมีการส่งเสริมในด้านความสามารถพิเศษ โดยเฉพาะเรามีกลุ่มสนใจนะครับว่าถ้านักเรียนคนไหนต้องการสนใจในเรื่องใด เราก็จะมีการจัดกลุ่ม แล้วก็มีคุณครูที่มีความรู้ในด้านนั้น เข้าไปคอยเป็นที่ปรึกษา แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ และเมื่อมีกิจกรรมภายในโรงเรียนต่างๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะให้มีการแสดงในด้านศิลปะวัฒนธรรมไทย ทั้งด้านดนตรี ทั้งด้านนาฏศิลป์นะครับ เมื่อชุมชนมีกิจกรรม เราก็จะให้นักเรียนที่ ต้องการที่จะไปร่วมแสดงเนี่ย มาสมัครแล้วก็ พัฒนาอบแล้วก็ส่งไปแสดงในร่วมงานกับชุมชนของเรานะครับ
มา เถิดยา มาเยอะขวัญเอ่ยมาเยอะขวัญเอ่ย หมู่ชาวเมืองมาเบื้องขวานั่งสายลายเบื้องซ้ายนั่งเป็นแถว ยอพระขวัญไม้อันเพลิดแพรวขวัญ มาแล้ว มาสู่คิงกลม เกศเจ้าหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าแคลง แดดร้อนแรงเจ้าอย่าคลาน อยู่ที่ไหนจงมา รัดได้ชัยยามาคลองผ้าแพรกระเจ้า อย่า เพลินเพลอ มายาขวัญเอ่ยมายาขวัญเอ่ย อยู่แดนดินใด หรือฟ้าฟ้ กใด ขอให้มาเฮือนเฮา เหนื่อยอย่าคิดอะไรสู่เขา ขออย่าเว้าขวัญเจ้า จะตรม หมอกดำค้างพรางพรม ควันยาเพลินชมป่าเขาลำนาวไพร เชิญไล่ทาประทินกลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่าข้าน้องแต่งไว้ ร้อยพวง มาลัยมาคล้องให้สวยรวย
ต่อไปเบื้องหลังความสำเร็จของน้องนะคะ นอกจากครอบครัวแล้ว บุคลากรทางการศึกษาที่โรงเรียนแห่งนี้ค่ะ เขาจะมีวิธีการดูแลน้องบัวตองอย่างไรนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณครูเบญจมาศเกตคามนะคะ หัวหน้าระดับชั้นป สี่ โรงเรียนอนุบาลวชิระนะคะ ขออนุญาตเรียกครูเบญนะคะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะครูเบญค่ะ ต้องขอถามครูเบญก่อนเลยนะคะว่าน้องบัวตองเนี่ยเขาอยู่ที่โรงเรียนเขาเป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าในมุมมองของอาจารย์ที่ดูแลลูกๆทุกคนที่โรงเรียนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง
น้องบัวตองนะคะ เวลาอยู่โรงเรียนนะเขาก็จะค่อนข้างที่จะมีความร่าเริงค่ะในตัวของเขานะคะตามวัยเด็ก
อืม ค่ะ
แล้วจุดเด่นของเขาเลยนะคะก็คือความกล้าแสดงออกค่ะ น้องจะมีความกล้าแสดงออกแล้วก็รักในความเป็นไทยค่ะ แล้วก็มีน้ำใจชอบช่วยเหลือ เพราะว่าเวลาเราให้งานอะไรน้องไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการ present งานหรือการนำเสนอเนี่ยน้องเขาก็จะสอดแทรกในเรื่องของความเป็นไทยมาอยู่เสมอค่ะ
อืมนะคะครูเบนคะเด็กแบบเนี้ยมีเยอะไหมในโรงเรียนที่จะแบบว่าหลงรักความเป็นไทยแบบนี้
มีเยอะนะคะ มีเยอะมากนะคะ
ค่ะ อะฮะ
ก็จะเห็นทั่วไปนะคะ เด็กๆ เด็กๆส่วนใหญ่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่อะค่ะ
อืม
แต่ว่ายังไงเขาก็ไม่ลืมความเป็นไทย เราก็จะสังเกตได้จากการที่เขาชอบร้องเพลงไทย ซึ่งทางโรงเรียนนะคะมีการปลูกฝังค่ะ นอกจากจะมีการสอนในบทเรียนแล้วนะคะ ก็ยังมีจัดการประกวดมารยาทไทย สวดมนต์
อืม
ร้องเพลงทำนองเสนาะพวกนี้ค่ะ บทกลอน เด็กๆของเราจะให้ความตื่นเต้นแล้วก็ให้ความสนใจอย่างมากค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีใครสนใจเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ เราจะมีคุณครูเฉพาะทางอะค่ะ คอยให้คำดูแล คอยให้คำปรึกษาในจุดๆนี้ด้วย
อ๋อนะคะแล้วก็โรงเรียนของเราเนี่ยแสดงว่ามีเด็กนักเรียนที่เป็นทูตวัฒนธรรมแสดงความออกแสดงความสามารถด้านวัฒนธรรมได้อีกหลายคนเลย
ใช่แล้วค่ะ
อานะคะแล้วตัวน้องบัวตองเนี่ยเขาเป็นทูตวัฒนธรรมของโรงเรียนในด้านใดคะ
ของน้องบัวตองเนี่ยก็จะเด่นในเรื่องของการแสดงออกแล้วก็การรำไทย
อืม
ร้องเพลงฉ่อย แล้วน้องบัวตองเนี่ยได้ประกวดในนามโรงเรียนค่ะ คือเป็นหนูน้อยนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
อือฮึ
น้องก็จะใช้การขับร้องเพลงฉ่อยกับการรำค่ะ เป็นการแนะนำตัว ซึ่งตอนนั้นคือกินใจกรรมการมากๆเลย แล้วก็ได้เป็นหนูน้อยนพมาศประจำปีนั้นมา
อืม เห็นไหมล่ะ พิชิตใจกรรมการด้วยความสามารถพิเศษด้วยความเป็นไทยของเรานี่เองค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอ่าทราบมาว่าท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะเขามุ่งเน้นเลยว่าเด็กทุกคนเนี่ยมีความอัจฉริยะอยู่ในตัว
ใช่ค่ะ
มีกลุ่มมีอาจารย์ที่จะส่งเสริมความรู้ความสาสามารถเนี่ยให้กับเด็กเฉพาะทางเลยอาจารย์มองว่าจุดเนี้ยมันดีต่อเด็กในยุคนี้ยังไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ การที่เราจะ อ่า เป็นเยาวชนที่ดีได้นะคะ เราก็จะขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันกับความเป็นไทยค่ะ ซึ่งความเป็นไทยเนี่ยก็จะปลูกฝังในเรื่องของวัฒนธรรมแบบแผนให้เด็กเนี่ยดำเนินชีวิตไปในทางที่ดีค่ะ
อืม ใช่ แล้วสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นน่ะ หนึ่งเลยเกิดขึ้นกับโรงเรียนนะคะ
ค่ะ
โรงเรียนเนี่ยอ่าให้น้องเนี่ยไปสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียน สอง คือดีต่อตัวน้องเอง
ใช่แล้วค่ะ
อืมเป็นสิ่งที่เราต้องผู้ใหญ่ใจดีอย่างเรา
ค่ะ <chuckles>
ต้องช่วยให้เด็กเนี่ยเขามีการอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดสืบต่อนะคะบัวตองมีเพื่อนในห้องเรียนหรือว่ามีรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยเขามาแบบพี่บัวตองสอนหนูรำหน่อยพี่บัวตองสอนหนูฉ่อยหน่อยมีไหมคะ
มีค่ะ
อา ลแล้วหนูสอนเขาไหม
สอนค่ะ
อาชอบไหมคะเวลาคนที่แบบว่าแหมมาขอความรู้จากเราเขาสนใจในเรื่องเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจมากค่ะ
เนาะเหมือนกับเด็กอะสมัยเราเป็นเด็กเวลาเพื่อนชอบอะไรแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนที่รักในสิ่งเดียวกันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณครูเบนนะคะ
ใช่ ค่ะ
ความน่าสนใจของน้องบัวตองยังไม่หมดเพียงเท่านี้ช่วงสุดท้ายนะคะเราจะไปบุกหลังบ้านน้องบัวตองกันเบื้องหลังความสำเร็จที่สำคัญที่สุดจุดเล็กๆในสังคมที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กดีและเด็กเก่งได้นั่นก็คือครอบครัวค่ะคุณพ่อคุณแม่ของน้องบัวตองจะมีเคล็ดลับในการดูแลน้องบัวตองอย่างไรนะคะเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นเนี่ยได้นำเคล็ดลับเหล่านี้ไปดูแลบุตรหลานของท่านช่วงหน้าได้ทราบกันค่ะในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะเราจะมาเจาะเคล็ดลับการดูแลบุตรของเรานะคะให้เป็นเด็กดีแล้วก็เด็กเก่งกันนะคะหลังบ้านของเราแต่เป็นจุดที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากคุณพ่อคุณแม่ของน้องบัวตองนะคะอยู่ด้านข้างของดิฉันค่ะนั่นคือคุณสิทธินันท์บุญมีนะคะเป็นคุณพ่อของน้องบัวตองค่ะแล้วก็คุณแม่นะคะคุณมนพรเหล่าวกุลค่ะสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ขออนุญาตเรียกแม่นินกับพ่อตั้ม
สวัสดีค่ะ ได้เลย
นะถามแม่นินกับพ่อตั้มก่อนเลยว่า
อือฮึ
น้องบัวตองตอนเด็กๆอ่ะเขาเป็นยังไง
น้องบัวตองตอนเด็กๆก็ แต่ก่อนก็คือคุณแม่จัดรายการวิทยุเนาะ
อือหือ
แล้วคราวนี้ว่าเวลาเราเราเลี้ยงลูก นักจัดรายการวิทยุจะทุกคนเราจะมีเวลาจะไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลา
ค่ะ
fix ที่จะมาเลี้ยงลูก
ปกติเหมือนคนอื่นเขาอืม
ใช่ดังนั้นเวลาเราอยู่เวรก็ไม่ตรงกับช่วงที่คนเลี้ยงรับจ้างเลี้ยงเขาเลี้ยงดังนั้นเราก็ต้องเอาเขาไปสถานีวิทยุด้วย
อือหือ พาไปด้วยอ่า
นะคะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราเปิดเพลง คุณพ่อไปเห็น ต้องให้คุณพ่อเล่าว่า
คุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อย
ยังไง
ครับเปิดเปิดเพลงแล้วเขาก็แอบแอบไปแอบย่องไปเลยนะ
ไปเห็นยังไง แอบหยอก
อา
ไปอยู่หลังประตูแล้วก็ยืนเต้นแบบเมามันเลยอ่ะ
โอ้โฮ
เต้นเมามันมาก อันนั้นตอนประมาณสักขวบแปดเดือนได้ขวบ
อ่าใช่แล้ว
คือยังเด็กเล็กอะ
แปดเดือน
มี
ใช่
เออ
มีช็อตบนโต๊ะอีกต้องขึ้นเวทีด้วยนะครับ
ใช่
แสดงว่าเขาเป็นเด็กกล้าแสดงออกตั้งแต่เด็ก
ใช่
ๆ
ใช่ค่ะ คือคือตอนนั้นถ้าถามว่ากล้าแสดงออกไหม น้องก็มีความมีความเขินอายเป็นปกติของเด็กอยู่แล้ว
อืมอาของเด็ก อือฮึ
แต่ในเมื่อว่าเวลาที่เราเห็นแววลูก เฮ้ยพ่อลูกเราชอบอ่ะ
อา
เราเราอยากจะให้ลูกอ่ะหาหาเวทีเวลามีงานโรงเรียน พ่อก็บอกเอาเลยเต็มที่เลยแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
คุณย่าก็เต็มที่เนาะผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
อย่างเป็นทางการคือคุณย่านี่แหละนะคะ
<laughs> ใช่คุณย่านะคะคุณย่าคุณย่าจะสนับสนุนเต็มที่เลยอะยังไงมาเต็มที่ย่าเปเต็มที่อย่างเงี้ยนะคะ
อือฮึ อือฮึ
ก็คือทางบ้านจะสนับสนุน ซึ่งซึ่งต้องบอกว่าบางคนจะบอกว่าอ้าวแล้วบ้านนี้ไม่ไม่ไม่เน้นเรื่องเรียนเหรอ
อื
อืมบัวตองได้เกรดเฉลี่ยสามจุดสอง
ม มีปัญหาสำหรับแหละ
ขึ้นตลอดนะคะสามจุดสอง
โอ้โฮ
สามจุดห้า
เป็นเด็กกิจกรรมที่เรียนดีนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็ทางโรงเรียนก็คือจะจะชอบอะเวลามีกิจกรรมคุณแม่คุณแม่มาสิอย่างเงี้ยนะคะ
อา
เราก็ได้ค่ะได้ค่ะอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วก็แบบช่วยงานโรงเรียนเต็มที่
ใช่เต็มที่นะคะก็ตรงนี้ก็คือหนึ่งเห็นแววน้องที่ว่าเฮ้ยน้องกล้าแสดงออก
อือฮึ อะฮะ
อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสังเกตลูก
อืม จริงต้องดูลูกอืม
เป็นสิ่งสำคัญเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะเป็นสิ่งหนึ่งที่บางคนไม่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 อยากจะสนับสนุนลูกทางด้านนี้อย่างเงี้ย
อืม แต่คุณ
อาจจะกลัวกลัวเรื่องกลัวเรื่องเรื่องเรียนแต่
เรื่องเรียนอะไรแบบนี้ เห็นน้องโบตองเป็นตัวอย่างคือ สามสามจุดสองขึ้นตลอด
ใช่ สามจุดสองขึ้นตลอดนะคะค่ะเกรดเฉลี่ย
อืม ค่ะ ขออนุญาตถามพ่อตั้ม
ครับผม
พ่อตั้มคะ ทราบมาว่าพ่อตั้มเขาดูแลน้องดูแลครอบครัวดีมากคุณผู้ชม บอกเคล็ดลับการดูแลหน่อยนะคะ ว่าเราเนี่ยดูแลน้องเขายังไง เพราะน้องเขาต้องทำกิจกรรม น้องเขาต้องไปประกวด น้องเขาต้องเรียนหนังสือ พ่อตั้มให้เวลาน้องยังไงบ้าง ดูแลน้องยังไงบ้าง
ให้ให้เต็มที่เลยครับให้ให้ทั้งหมดครับงานไม่ต้องไปทำ
มีร้อยให้ร้อย <laughs> อย่างนั้นเลยนะคือดูแล
เขียนเวลารอเลยครับเขียนเขียนเวลารอเลย
ใช่ คือแบบว่าดูแลลูกเต็มร้อย
ใช่เราเราต้องไปดูอยู่กับลูกตลอด
ลูก ลูกบอกพ่อวันนี้มีประกวดที่นี่นะ พ่อตามพาไป
พาไปครับ
ใช่ค่ะ
น้ำอาหารอะไรเตรียมดูแลลูกเต็ม
ค่ะ
ครับไป
ที่
ใช่
ถึงที่
ใช่
ก็ตามนอน
ค่ะ โอ้แบบ
เพราะยังยังไปกรุงเทพ
<laughs> ไปถึงที่พ่อตั้มนอน
พ่อตามนอน
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก่อนนะ เสร็จแล้วก็มาหาพ่อ
ค่ะ
คือเป็น เป็นกิจกรรม ในครอบครัวคุณผู้ชมมันบ่งบอกถึงความรักความห่วงใย
ใช่ค่ะ
ของคนในครอบครัวนะใช่นะคะ
ใช่ ประมาณนี้
ก่อนจากกันไปให้พ่อตั้มส่งผ่านถึงผู้ปกครองที่ชมรายการของเราอยู่ เพราะว่าคุณพ่อถือว่าเป็นพ่อทัพเป็นหัวเรือใหญ่ที่ต้องดูแลครอบครัว ส่งผ่านให้คุณพ่อเนี่ยมีความรักความใส่ใจลูกเหมือนที่พ่อตั้มทุ่มเทให้กับน้องบัวตอง แล้วก็ทำให้น้องบัวตองเนี่ยเป็นเด็กดีแล้วก็เด็กเก่งได้แบบนี้เชิญพ่อตั้มค่ะ
ครับผมเอ่อถ้าลูกชอบชอบอะไรนะครับเราจะถามก่อนเลยว่าสู้ไหมชอบไหมผมยังจำติดตายนะบัวตองขึ้นเวทีเวทีแรกอะเดินครึ่งเวทีแล้วกลับไปยืนอะแต่เขาบอกเขาชอบอ๋อชอบชอบก็สู้ลูกบัวตองก็เต็มที่ต่อไปจะ full full option อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เขาเขาเขาซ้อมเขาสู้แล้วเขาเขาขึ้นไปบนเวทีแล้วเขาเหมือนว่าเขาไม่ได้ดังใจอะเขาเห็นคนอื่นดีอะ
อืม
ครับเขากลับมาสู้แล้วเขาก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆครับ
ลูกสู้พ่อกับแม่ก็สู้
ใช่
ใช่
ด้วย
ครับ
แล้ว
นะ
เหนื่อย
ค่ะ
คุณผู้ชมสำหรับวันนี้ขอบคุณพ่อตั้มกับแม่นิน
ยังไงก็สู้
ค่ะ
มากๆนะคะ ที่ให้โอกาสรายการ เอ็น บี ที เนี่ยได้มาพูดคุยในรายการวันนี้นะคะ เพื่อมอบแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับเด็กและเยาวชนแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ ให้มีเวลาดูบุตรหลานของท่านนะคะ สังเกตแววลูกของท่าน เด็กทุกคนคือเด็กอัจฉริยะนะคะ ดูแววของเขาแล้วก็ส่งเสริมให้ถูกทาง อ้อมเชื่อได้เลยค่ะว่าน้องเขาจะเป็นเด็กดีและก็เด็กเก่งเหมือนน้องบัวตองแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการคิดดีแล้วนะคะ ครั้งต่อไปอ้อมพร้อมทีมงานจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปพบกับเด็กดีและก็เด็กเก่งที่ไหนก็ต้องรอในการติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสามคนนะคะ พร้อมน้องบัวตองและก็ทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ